สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วสำหรับวันหยุดหนึ่งมื้อครับมื้อนี้สไตล์การแต่งตัวของเฮาก็บ่มีหยังหลายครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นตัวหนึงก็พอแล้ว คนมันหล่อใส่หยังก็หล่อ <laughs> ภารกิจในมื้อนี้ก็มีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นเริ่มจากการเอาผ้าไปปั่นก่อนเลยครับเอาผ้าใส่เครื่องไว้ให้พ่อผมตากคือเก่าแล้วโอ้ยบ่าวเสียงเหมียงคักเนาะผมนี่ก็ได้
ก็บ่ได้อยากใช้เพิ่นปานใดดอกครับพี่น้อง กลับมาเพิ่นก็ตากให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ
ก็อย่างเช่นเคยล่ะครับพี่น้องก่อนที่จะออกไปหันไปนี่ก็ต้องมาลาองค์ปู่ซะก่อนครับเพื่อความสบายใจ ภารกิจแรกในมื้อนี้ผมได้เดินทางไปวัดป่าครับวัดที่เพื่อนผมบวชอยู่ผมได้ซื้อน้ำแพ็คแล้วก็เม็ดทานตะวันไปถวายเพิ่นครับแต่ก่อนอื่นใดผมก็ต้องหาร้านกาแฟนกแก้วที่ใกล้ที่สุดสำหรับตัวผมก่อนเพราะว่าผมตื่นเช้าเกินครับวันนี้ง่วงหลับส่วนเมนูนั้นที่ผมได้สั่งเป็นประจำทุกวันเลยก็คือ black coffee ไม่หวานครับไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ไซรัปพอใจอยากเอาเม็ดกาแฟมาหยำกินพุ่นละพี่น้องกาแฟแล้วตาซืนหมอกกอกและตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาในสู่เขตพระอารามหลวงแล้วครับวัดป่านั้นบรรยากาศของวัดป่านี่ผมมักได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันจะมีความเย็นเพราะว่าต้นไม้หลายเสียงนกเสียงกานี่ก็แตกแซวๆครับส่วนหม่องนี้นั่นพาเพื่อนบอกว่ามันเป็นตาน้ำผุดครับน้ำผุดขึ้นมาจากดินแต่ว่าเพื่อนก็เตือนว่าฟ้าวไปฟ้าวมาเด้องูจงอางมันหลายครับหลังจากถวายน้ำเสร็จแล้วผมก็ได้ขอตัวกลับมาบ้านเพราะว่ามื้อนี้จะได้พาคุณสุทัศน์เข้าไปทำธุระให้เพิ่นถ่าโดนบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะวิ่งกลับมาฮอดบ้านแล้วก็บ่ต้องสืบเลยครับว่าผ้าที่ผมเอาปั่นไว้เป็นจังไดแน่ก็คือคุณสุทัศน์นี่เพิ่นตากให้เรียบร้อยแล้วครับเห็นบ่พี่น้องเพิ่นดีครับปั่นแล้วแล้วปุ๊บเพิ่นตากให้เลยครับภารกิจในมื้อนี้ผมก็ได้พาคุณสุทัศน์มาที่ไทยวัสดุครับให้เพิ่นมาเลือกของที่จะเอาไปสร้างบ้านให้เพิ่นนั่นล่ะครับพี่น้องก็เป็นพวกงานไฟครับสายไฟหลอดไฟว่าจะเอาแบบใดแล้วก็พวกตีฝาว่าจะเอาฝาแบบลู่หรือว่าฝาแบบเรียบครับผมจะให้เพิ่นเลือกเองเลยเพราะว่าบ้านที่กำลังสร้างอยู่นี่ผมก็สร้างให้เพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องพอเฮาเลือกของเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการชำระเงินพนักงานเพิ่นก็จะมาชี้แจงว่าเฮาซื้ออีหยังแน่รายการใดแน่
ได้ เอง
ใช่ครับให้เขาส่งพร้อมกัน
เท่านั้นเท่านี้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ผมจะเป็นลมมากที่สุดเพราะเสียเงินหลายคักของที่เฮามาซื้อมื้อนี้บางอย่างผมก็จะเอากลับครับบางอย่างที่มันพวกเป็นหนักๆพวกแผ่นฝาผมก็จะให้เขาไปส่งอยู่บ้านครับมื้อนี้ผมได้บอกคุณสุทัศน์ว่าคุณสุทัศน์ครับวันนี้พวกเรากินเนื้อย่างกันเนาะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้กินเนื้อย่างนานแล้วแล้วก็ผมไม่ค่อยได้กินข้าวกับพวกคุณเลยครับเพราะว่าถ้าเป็นวันปกติที่ผมไปทำงานผมกลับมาสามทุ่มนี่ก็คือคุณสุทัศน์น่ะหลับแล้วครับขนาดผมออกมาพากเสียงผมก็ยังอยากอีกรอบครับมู่เจ้าเสื้อข่อยบอกพี่น้องบ่ว่าสิกินเมนูอีหยังว่าแต่ได้กินกับครอบครัวนี่มันสิเฮ็ดให้เมนูนั่นน่ะแซ่บขึ้นไปคูณร้อยเท่าเลยครับบ้านหลังนี้พวกเขาอยู่กันสามหนุ่มครับสามหนุ่มโสดมีคุณสุทัศน์มีคุณยั่งแล้วก็มีผมเองครับตัดภาพมาที่ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มอิ่มแล้วในกระทะนั้นจะเหลือแค่ร่องรอยอารยธรรมของวิญญาณหมูส่วนคุณยั่งนั่นก็หันหลังใส่ผ้าขาวแล้วครับล่าสุดพอตอนกินข้าวอิ่มแล้วผมก็จะพาทุกคนออกมาเบิ่งหน้าบ้านครับอันนี้ก็คือบ้านของผมเองส่วนทางนั้นเป็นบ้านของปู่กับพ่อที่ผมกำลังสร้างครับสำหรับมื้อนี้บ่าวเสียงเหมียงยังข่อยก็ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ใช่ๆ ครับบ่ปู